สบายดีและสวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวลาวเซโนสะใภ้อีสานเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่นางมากับน้องเพชรกับหมู่น้องเพชรอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้แม่นางสิพามาเบิ่งเรือไฟโซเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นเรือไฟที่เพิ่นกำลังติดตะเกียงเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิจุดในตอนแลงนี้จ้ะ เพิ่นสิจุดโซเป็นลำแรก อันเรือไฟโซสิบ่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เรือไฟที่เพิ่นสิจุดในวันที่สิบจ้า แต่เพิ่นยังบ่ทันได้ติดตะเกียง อันนี้ก็สิเป็นตะเกียงเด้อจ้ะที่เพิ่นสิจุดเอาไปติดในเรือไฟแล้วก็จุดไฟจ้ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่จ้ะ ที่เป็นป่องกาแฟเก่า นี่เพิ่นก็กำลังมัดตะเกียงใส่ในเรือจ้ะ ตอนหนึ่งทุ่มจ้ะเพิ่นสิจุด นี่ นี่ก็จะเป็นพญานาค นี่เรือไฟเงินอันทอง เรือไฟเงินอยู่ข้างหน้าเรือไฟพญานาค อันนี้ก็จะเป็นเรือไฟโบราณจ้ะเพิ่นแห่อ้อมเมือง นี่แม่นางก็มาเลาะอยู่นี่ท่าจ้ะ ก่อนที่เพิ่นสิสิจุดเรือไฟ เราก็สิมาเบิ่งเพิ่นเต้นเนาะจ้า แม่นางอยากให้ โอ้ย อยากเปิดอันได้ยินเสียงเด้ ถ้าบ่ติดลิขสิทธิ์เพลง ม่วนขนาดพี่น้อง คึกคัก มีเวทีอยู่ข้างๆ อันนี้สิเป็นเรือไฟโบราณเด้อจ้ะ เพิ่นสิอันให้เฮาไปอันเอาเรือไฟกาบกล้วยไปใส่เรือไฟโบราณ แล้วเพิ่นก็สิเอาไปลอยจ้ะพี่น้อง อืม นี่เรือไฟอั่นกาบกล้วยจ้ะ มีพญานาค งามอลังการจัดงานปีนี้ยิ่งใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง แม่นางก็แต่ทุกๆปีหั้นก็บ่ได้จัดอลังการปานนี้ ปีนี้โอ้ย ใหญ่แฮงจ้ะ มีมีกิจกรรมทุกจุดเลย อืม นี่ก็สิเป็นเรือไฟโบราณของ อ่า นักษัตรจ้ะ มีทุกปีเลยจ้ะพี่น้อง ของปีสัตว์ นี่เรือไฟนี่เพิ่นก็สิลอยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นสิลอยในมื้อสุดท้ายจ้ะ เพิ่นก็สิให้เราเอาอันเรือไฟอันกาบกล้วยไปใส่ในเรือไฟโบราณนี้ แล้วเพิ่นก็สิเอาลงไปลอยให้จ้ะ ลอยทุกข์ลอยโศกเพิ่นว่า ลอยสิ่งบ่ดีไป นี่ วิวตรงนี้ก็งามแฮงจ้า เพิ่นเปิดเพลงเสียงดังม่วนขนาดพี่น้อง โอ้ย อยากให้ได้ยินเด้ ได้ยินเสียงเพลงแล้ว โอ้ย แฮ่งคิดฮอดบ้าน ค่อย แบบแบบมันคือสมัยก่อนที่เราเคยไปงานแบบงานไหลเรือไฟงานแข่งเรือแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ม่วนแฮงจ้ะ จ้า อันนี้ก็ปีมะโรง ปีงูใหญ่ เพิ่น มีแต่เรือไฟงามๆ เรือไฟโบราณก็งามจ้ะ อันนี้ปีมะแม่ ปีแม่แม่นางเกิดเลยจ้ะ คนก็มาเบิ่งหลายจ้ะ อันอันนั้นเป็นฝั่งลาวเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นฝั่งลาวอันท่าแขก เมืองท่าแขกเพิ่นก็จัดงานคือกันเด้อจ้ะ ถ้าพี่น้องท่านใดมาก็ข้ามไปเที่ยวได้เด้อจ้ะ เพราะว่าตรงที่อันจัดงานไหลเรือไฟอันของนครพนมนี่ด่านเพิ่นสิเปิดเลยจ้ะ ด่านเรือ เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังค่ะ มีแต่ซื้อบัตร ซื้อบัตรลงไปคนละหกสิบบาทจ้ะ เพิ่นประกาศเปิดในวันที่สามตุลาจ้ะ มาเที่ยวกันได้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่อืมมื้อนี้งานไหลเรือไฟมีเงาะป่านำพี่น้อง เปิดงานเป็นมื้อแรก บ่น่าเชื่อว่าในเมืองก็สิมีเงาะป่าเนาะจ้ะ อืมน้องเพิ่นก็สิยืน เมื่อยยืนแล้วก็นั่ง เป็นตาย้านขนาด เบิ่งแววตา น้องเพิ่นถามว่า ถ่ายไปลงช่องไหนนี่ อยากดูเพิ่นว่าแม่นางก็บอกเพิ่นไปว่า สาวลาวเซโนสะใภ้อีสานไปเบิ่งได้เด้อแม่นางว่า อืมเพิ่นว่าเออดีใจ <laughs> อยากเบิ่งเพิ่นว่า หลังจากนั้นแม่นางก็สิพามาเบิ่งของเล่นนะจ๊ะพี่น้อง น้องเพชรก็ไปเลาะจักไปไสกับหมู่ บ่เห็นกันพี่น้องวันนี้ แม่นางก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ชิงช้าสวรรค์ อันนี้ก็เรือไฟโซจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้เพิ่นก็จุดพลุ จุดพลุเอ่อเปิดงานเด้อจ้ะพี่น้อง เสียดายแม่นางออกมาก่อน บ่เห็น ไกลๆ แม่นางออกมาตรงจุดเรือไฟที่เพิ่นนั่นกำลังสิจุดจ้ะพี่น้อง มีแต่งามๆดอกใหญ่ๆ แต่มันบังต้นไม้ เสียดายแฮงออกย่างออกมาวิดหน่อยเดียว นี่ มื้อไหลเรือไฟอั่นวันที่สิบหั้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิมีจุดทุกลำเลยเด้อจ้ะ งามแฮง ตอนนั้นแม่นางสมัยก่อนแม่นางเคยอั่นขี่เรืออยู่ในน้ำโขง เรือที่เพิ่นอั่นที่เฮาไปล่องนะจ้ะพี่น้อง เหมือนเขาเจ้าละจุดพลุในเรือไฟหางามงามจ้ะพี่น้อง เหมือนเฮาอยู่ในกลางน้ำน้ำนะ คือพลุมันสิอั่นตกลงมาใส่เฮาเลยจ้ะ งามแฮงจ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นก็จุดใกล้สิแล้วแล้วเนาะจ้า คนมารอเบิ่งมาถ่ายคลิปหลายช่องขนาดเลยจ้ะพี่น้อง สื่อต่างๆมาหมดเลยจ้ะ ดวงไฟอั่นทุกดวงนี่เป็นดวงไฟธรรมชาติหมดเลยเด้อจ้ะ เพิ่นจุดเอา นี่เพิ่นก็จุดใกล้สิแล้วแล้วจ้ะ เบิ่งบัดตอนเพิ่นเอาออกไปอั่นไหลหางามแฮงพี่น้อง ตัวจริงงามบอกเลยว่างามแฮงจ้ะ เพิ่นก็สิจุดไปเรื่อยๆมีรูปพระธาตุ มีรูปในหลวง มีรูปพญานาค สุขที่สุดนครพนม จุดไปเรื่อยๆจ้ะ มื้ออั่นวันที่สิบเพิ่นก็สิจุดคือกันนะจ้ะทุกลำ เริ่มจุดตั้งแต่หกโมงจ้ะพี่น้อง เรือใหญ่เนาะ เพิ่นก็เริ่มจุดตั้งแต่หกโมงเลยก็ทยอยออกไปทีละลำทีละลำจ้ะ จนฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มพู้นแหละจึงหมดจ้ะ เพราะว่ามันสิบสองลำนะจ้ะ เพื่อเพิ่นสิลอยไปหมด แล้วเพิ่นก็สิจุดพลุทุกลำเลย ตรงหน้าพญานาคจ้ะ งามแฮงพี่น้อง ถ้าน้องมาแม่นางก็สิพาน้องไปอั่นถ่ายอยู่พญานาคนะจ๊ะ แต่ต้องไปตั้งแต่เที่ยงพู้นเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเฮาอั่นสิเอารถเข้าได้ถ้าเฮาไปตั้งแต่เที่ยง ถ้าเฮาไปอั่นแลงๆอะ เฮาสิเอารถเข้าบ่ได้ เฮาสิย่างไกลจ้ะ ต้องที่นั่งอะมีหลายจ้ะ แต่ว่ารถหั้นแล่นบ่ได้ ที่นั่งมีเพียงพอจ้ะพี่น้อง ปีนี้เพิ่นเฮ็ดที่นั่งหลายให้ชมเรือไฟ แต่ว่าที่จอดรถถนนอิหยังหั้นเต็ม คนย่าง ตอนนี้เพิ่นก็จุดแล้วเป็นที่เรียบร้อยหมดทุกดวงแล้วเนาะจ้า เรือไฟเพิ่นก็พร้อมที่สิออกไปอั่นไหลแล้ว ตรงนี้ก็สิเป็นกระทงสายเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นสิจุดทุกมื้อ นี่จ้า จุดแล้วแล้วพร้อมแล้วที่สิออกไปไหลแล้ว เพิ่นก็สิเอาเรือมาลากออกไปนะจ้ะพี่น้อง งามแฮงจ้ะพี่น้องลำแรก เรือไฟโซ นี่ลากออกไปแล้วจ้ะพี่น้อง ลากออกจากฝั่งไปไหล ไหลจนฮอดท้ายเมืองพู้นเลยจ้ะ นี่เพิ่นก็สิจุดพลุแบบนี้แต่เป็นพลุใหญ่เด้อจ้า มื้อที่อันเพิ่นมื้อวันที่สิบมันจะเพิ่นสิเป็นพลุใหญ่ งามงาม งามกว่านี้หลายเท่าจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่เนาะ นี่เพิ่นก็ลากออกไปแล้วจ้ะ คนมาถ่ายรูปหลายขนาดเลยจ้ะพี่น้อง พอเอาเรือไฟออกไปกลางน้ำนะ ก็สิเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดขึ้นเนาะจ้ะ แฮ่งงามจ้ะ มีอันงานประเพณีไหลเรือไฟนี่สิมีอยู่จังหวัดเดียวคือจังหวัดนครพนมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไผบ่มาถือว่าพลาดจ้ะ งามแฮง มาจังหวัดนครมาเบิ่งเรือไฟนี่ได้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคจักเพิ่นสิขึ้นให้เบิ่งอยู่บ่หรือว่าบ่ขึ้นต้องรอลุ้นเด้อจ้ะนะพี่น้อง มาเบิ่งเรือไฟได้เบิ่งนะจ้ะประมาณสามทุ่มเพิ่นก็จุดครบหมดทุกลำเลยจ้ะ งามอลังการปีนี้ยิ่งใหญ่แฮง มีแต่ลำใหญ่ๆ อันนี้ลำน้อยเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดนี่ลำน้อย นี่เพิ่นก็สิปล่อยให้ไหลไปเลยจ้าทีนี้ อืม เพิ่นก็สิปล่อยให้ไหลไปเรื่อยๆ เพิ่นเอาออกไปกลางน้ำนะงามแฮงจ้ะพี่น้อง ตอนเราถ่ายไกลๆยังบ่งามปานใดเนาะจ้ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเด้ อืม เพิ่นก็สิปล่อยลงไปเลย ปล่อยลงไปให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่ง ได้ชมนำกัน เพิ่นมานั่งอยู่แถวริมโขงท่าเบิ่งกันหลายจ้ะมื้อนี้ อันนั้นเขาเจ้าก็สิบินโดรนแบบติดตามตลอดทางเลยจ้ะ
เราขอโทษ ลูกเขาไม่ชอบแกะ
ตอนนี้เราก็พากันไปเลาะเล่นมาเลยเนาะจ้าพี่น้อง น้องเพชรม่วนบ่ลูก
สนุกมากเลย
ได้หยังแน่
นี่ได้ได้สร้อยคอเพชรมิกกี้เมาส์แอมล่ะได้อะไร เอลซ่า เอลซ่าเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ชี้ใครก็จะแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย Stop
สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นางกับน้องเพชรหน่อยเด้อจ้า อุดหนุนแม่นางกับน้องเพชรโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้า เพื่อให้เฮามีรายได้เนาะจ้าพี่น้อง ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้าสบายด
ค่ะ
ี
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย